นี่นะครับเราก็มารื้อถอนอันนี้แล้วนะครับ ใช้เย็บยกนะครับ ตัวนู้นน่าจะติดหรือเปล่า ไปดูก่อนนะครับ ก็รื้อถอดแล้วก็ยกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้ยกออกมาจากตรงนี้แล้วก็หมุนมาด้านนี้นะครับแล้วก็ไปตัวรถไม่ได้ตามนะครับค่อยๆเอาไปตรงนู้น เนื่องจากพื้นที่ ค่อนข้างแคบด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนตัวนู้นให้ได้ที่ก่อนแล้วก็เอาวางไว้ครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าต้องคอยอยู่ตรงนู้นคนไม่พอ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนยกขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัด ไอเหล็กที่มาจากเสาเก่านะครับให้หมดก่อนเพราะว่าเราทำแผ่นเพจไว้นะครับแล้วยกวางบนแผ่นเพจเลยเดี๋ยวจะติดเกะกะนะครับต้องตัดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจะหมุนตัวนี้นะครับตะล็อบ <laughs> ตะล็อบก็ว่า ติดกัมพูชาไปแล้วหมุนนะครับหมุนให้มันมาอยู่ด้านที่เราจะวางนะครับเอามาวางตรงนี้ แล้วเดี๋ยวกลับรถกลับอะไรให้เรียบร้อยก็เอารถยกขึ้นข้างบน เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ถ่ายให้ดู นี่นะครับเราก็หมุนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับรถกลับอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะยกขึ้นแล้วนะครับเอาเครนมาก่อน ยกแล้วนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะต้องเอา ยกให้สูงแล้วก็เดินหน้ารถหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนนี้เพราะว่าต้องไปทำงานก่อนนะครับ นี่นะครับก็เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กบดินรอมุงนะครับเสาสี่ต้นก็จริงนะครับแต่เป็นเสาหล่อ โยกไหมนะโยกไหม
ไม่โยก
ไม่โยกฮะ
แข็งโป๊ก
ของเก่านี่เต้นเป็นระบำเลยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามตอนมุงเสร็จแล้วด้วย